สวัสดีครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม เอกพาเที่ยวครับผมเหมือนเดิมโคตรหนาวตอนนี้ของจริงครับ ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังแล้วครับ ตอนนี้ หมอกโคตรเยอะ หมอกเยอะมากครับผมเนี่ยครับ ดูหมอกครับ โอ้โหตอนนี้ เที่ยงนะครับ เนี่ยตอนนี้เอ้ยไม่ใช่เที่ยงครับ4 โมง 4 โมงวัน3-4 โมงเย็นครับ ถ้าเกิดสังเกตได้จะเห็นหมอกโอ้โหไหลมาเลยครับ นี่คือเมฆเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสวรรค์มั้งครับเนี่ยไม่ใช่ครับผม หมอกตรงนี้มีแต่หมอกครับผม หนาวมากโคตรหนาวเลยครับ สังเกตจากพี่คนนี้ได้ครับ หนาวไม่หนาวพี่สังเกตได้ครับว่าหนาวหรือไม่หนาว นี่ครับ นี่หนาวไหมหนาวไหมครับผม อันนี้คือเราไม่ได้เมคไม่ได้โกหกอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ช่างกล้องครับมันย้อนแสงครับ เดี๋ยวช่างกล้องต้องอยู่ทางนั้นนะครับ นี่ครับ มาทางนี้ครับช่างกล้องมันย้อนแสงครับผม ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ท่องเที่ยวไทยครับผม เดี๋ยวเราจะกำลังจะขึ้นไปที่จุดกางเต็นท์ครับผมอีก 300 เมตรเท่านั้น โดยสกูปปี้ไอครับผม รถใช้ดีมากครับคันนี้ แนะนำเลย ซื้อเลยซื้อใช้เลยครับ ไม่รู้ว่าฟีโน่กับคันนี้คันไหนดีกว่ากัน แต่ผมขับคันนี้มาตลอดเลย โอเคไง เดี๋ยววันนี้ <coughs> ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันข้างบนและตอนเช้าเจอกันใหม่อีกที ครับผม สวัสดีครับ